แต่ว่าวันนี้ฮะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันในงานค่ะ ส่วนบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูแต่ละซุ้มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่ลงทะเบียนค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ซุ้มลงทะเบียน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนคึกคักไหมคะ
ก็วันนี้นะคะก็คนเยอะมากเลยค่ะ พอดีไปเซ็นชื่อนี่เยอะเต็มไปหมดแล้วก็เหลือแค่นี้เองค่ะ คนรู้ว่าเข้ามาตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยคนได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ฟังทันไหมคะ
เอาอีกรอบไหมคะ
ก็ตอนนี้นะคะ คนลงทะเบียนก็เยอะมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะเด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเข้าร่วมงานกันเต็มแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเซ็นชื่อนี่ก็มีน้องๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ อ่ะจบจบแล้วค่ะจบ
ค่ะเรียกได้ว่าคึกคักกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีน้องอาซีมาร่วมด้วยนะคะ เป็นน้องอาซีปีสองเอ้ยปีหนึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์ใครดีนะ อ่าเรามากันที่ซุ้มต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นน้องเฟิร์สนะคะ จากปีหนึ่งค่ะสำหรับซุ้มต่อไปค่ะ เป็นซุ้มสำหรับการตรวจสุขภาพจากค่ะ จากที่สหเวชนะคะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ป้ายก็หล่นไปเลยนะคะ
เดี๋ยวใจเย็นนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อืม
สำหรับอาหารที่พี่รับประทานอร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยอ่ะเจ๋งมากเลยงานนี้คุ้มมาก
ค่ะ แล้ววันนี้เตรียมอะไรมาตรวจสุขภาพเกี่ยวกับประชาชนบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะก็จะเตรียมมาวัดความดันในพื้นฐานละกันว่าความดันของผู้ป่วยหรือว่าคนในชาวบ้านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมแล้ววันนี้เราก็มีข้อมูลโภชนาการอาหารเกี่ยวกับเรื่องของผักมาแนะนำด้วยว่าผักเนี่ยมีกี่ชนิดแล้วก็เมนูที่ทำจากผักเนี่ยมีอะไรได้บ้าง
ค่ะ ตอนนี้เปิดซุ้มแล้วยังคะ
ก็เปิดแล้วค่ะทยอยเปิดแล้ว ก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้
เป็นไงคะ ตอนนี้คึกคักไหมคะคนคึกคัก
ก็เรื่อยๆเนอะเรื่อยๆ ก็เป็นอะไรที่เป็นสีสันมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนิทรรศการค่ะสำหรับเกี่ยวกับวิชาชีพของเราเองค่ะ เป็นวิชาชีพพัฒนาการนะคะ ก็แนะนำว่าความหมายคุณค่าและทุกๆอย่างค่ะ อ่า ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงโดยการนำคัดเอาท์ค่ะ ของคณะเราค่ะ ของเอกเราปีที่แล้วนะคะ มาใช้ในงานค่ะ นี่ก็เป็นประเภทของนันทนาการค่ะ ในนี้เนี่ยก็มีแบบเกี่ยวกับ ความหมายแล้วก็คุณค่าความสัมพันธ์ต่างๆ ค่ะ อันนี้ก็นำมาโชว์ด้วยนะคะ เพราะเป็นหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาการเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปกันที่ซุ้มต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ซุ้มนี้เนี่ยเป็นซุ้มที่คึกคักมากที่สุดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซุ้มที่คึกคักมากที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือซุ้มเกมของเรานี่เองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเพียวพันธ์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซุ้มเกมคึกคักไหมคะ
สวัสดีครับผม คือคักคือคืนมากเลยครับ
อันนี้เป็นซุ้มเกมเกี่ยวกับอะไรคะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
จับของขวัญ
เจ้าของขวัญแล้วของขวัญมีเป็นอะไรบ้างคะ
เป็นตุ๊กตาครับผมเป็นน้ำมันพืชเยอะแยะมากเลยครับ
แล้ววิธีการจับวิธีการเล่นเนี่ย มียังไงบ้างคะ แนะนำเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็จะตัดนะครับพอให้น้องมาแล้วก็จะเลือกของครับแล้วก็ตัดเลือกเลือกหลอดครับผมแล้วก็ตัด ครับ
อ๋อค่ะแล้ว ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศคึกคักมากเลย <laughs> เอาตอนนี้ก็โดนไล่มาแล้วนะคะ ว่ายุ่งมากอย่ามายุ่งกับเขา
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีมาเพิ่มอีกคนนึงนะคะ เนื่องจากคนเดียวเนี่ยไม่ไหวค่ะ โดนไล่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปซุ้มต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง โทษนะคะเด็ก
ค่ะเชิญค่ะ
ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฟอร์ด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นซุ้มอะไรคะ
เป็นซุ้มสอยดาวครับจะเป็นการแจกของรางวัลครับผมอันนี้อันนี้ด้านนี้จะเป็นการจับรางวัล ด้านนี้อาจจะเอามารางวัลมอบให้นั่นเอง
ก็คือว่าจับจากด้านนี้แล้วนำมารับรางวัลจากด้านนี้ใช่ไหมคะคุณฟอร์ด
แบบนี้ครับแบบนี้จับมาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับจะเป็นเลขแล้วก็จะเป็นของรางวัลตามเลขอย่างนี้ครับ
เลขศูนย์นี่จะเป็นอะไรคะเลข
ปากกาครับปากกา
เลขศูนย์จะเป็นปากกาก็จะมีจะมีพริตตี้สาวสวยนะคะ คอยแจกรางวัลให้เราอยู่ค่ะพริตตี้เป็นไงบ้างคะเหนื่อยค่ะ เหนื่อยแล้ววุ่นวายมากค่ะ ตอนนี้หัวฟูค่ะ อ่า เรามาสัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากได้ปากกา
ดีใจมากได้เลขอะไรไปคะ
ได้เลขศูนย์
ได้เลขศูนย์ตัวเล็กสนุกไหม ไม่สนุกเลย ตัวเล็กบอกยุ่งขอบคุณนะคะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในซุ้ม
ปลาเป็นเปล่าอ่า
จะงงๆเราไป
ขนาดขนาดชื่อซุ้มก็แบบวัววังแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ
คุณพี่ตีพี่ได้พัดลมนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณเอก
สวัสดีครับ อ่ากติกา
แนะนำซุ้มนิดนึงค่ะ
ครับซุ้มนี้นะครับ จะเป็นซุ้มปลาเป้านะครับ คือหกเก้านะครับ โดยโดยปลา เลขเก้านะครับ โดยไม่โดนเลขหกนะครับ ถ้าโดนเลขหกโดนเส้นหรือโดนกากบาทถือว่าไม่นับนะครับ แล้วกติกาของเราคือสามดอกครับสองดอกได้ตุ๊กตาหนึ่งดอกได้ตุ๊กตาสามดอกได้ปืนฉีดน้ำนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ คือคักคนเยอะไหมคะ
เยอะครับต่อแถวนี้ยาวมากเลยครับ
ค่ะ ตั้งแต่เปิดซุ้มมาก็เรียกได้ว่า คนนี่แบบ นำแบบรีบเข้ามาเลยใช่ไหมคะคุณแพร
ใช่แล้วค่ะค่ะ แล้วก็ของรางวัลที่ให้เนี่ยก็เป็นปืนฉีดน้ำเนาะก็สามารถนำไปเล่นในวันสงกรานต์จริง ๆ ที่จะจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเกมเสี่ยงโชคสนุกสนุกใครที่ทำดวงดีได้ไปเนี่ย ก็ได้ของรางวัลใหญ่ ๆไปนะคะ
นี่เรานึกว่าอยู่งานวัดกันจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ บรรยากาศนี่คึกคักของรางวัลแต่ละอย่าง สุดยอดจริงๆค่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ซุ้มอาหารค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มีเมนูอะไรมาให้เราชิม
ค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย อันนี้เป็น
น้ำจิ้มค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็มีลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นขายดีมากค่ะ ตอนที่มีอยู่ก็เป็นเค้กนะคะ เค้กน่าทานมากเลยค่ะ และอาหารของเราต่อไปก็เป็นข้าวไก่ทอดแต่เสียดายว่าหมดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นขนมจีนค่ะขนมจีนแกงไก่ค่ะ ก็สามารถมาร่วมมากินกันได้นะคะ เพราะอร่อยมากค่ะ
ในเมนูทั้งหมดนี้อะไรอร่อยสุดคะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ ไม่งั้นจะเหลือแค่นี้แหละค่ะเพราะเราต้อนรับแขกผู้ใหญ่ในบ้านที่แบบว่าด้วยความอบอุ่นเพราะเขาให้ ให้ความรู้กับเราให้ข้อมูลเราเยอะเหมือนกันค่ะ เลี้ยงอาหารแล้วก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ งานนี้นะคะต้องมานะคะเพราะคุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มกว่านี้ก็ฟรีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณเกียร์
คู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจ